สวัสดีครับ FC IZE USED CAR วันนี้ผมมีรถดีๆ ราคาเบาๆ มานำเสนอพี่ๆ FC IZE USED CAR อีกสักหนึ่งคันนะครับ ใครที่ชอบของถูกของดีต้องคันนี้เลยนะครับ คันนี้คือรถบ้านฝากขายนะครับ เป็นรถบ้านฝากขายนะครับ HONDA City ปี 2008 มือเดียวป้ายแดงออกห้าง ไม่เคยติดแก๊ส เข้าศูนย์บริการทุกระยะนะครับผมเข้าศูนย์บริการทุกระยะ ซื้อสดไม่เคยผ่านสถาบันการเงินใด ๆ นะครับ และที่สำคัญผู้หญิงใช้เป็นข้าราชการเป็น FC ของช่องเราเองนะครับ เขานำไป turn ที่โชว์รูมแล้วรู้สึกว่าราคาไม่ค่อยโอเค จึงมาฝากผมขายนะครับ ผมก็รับเข้าไว้ในสังกัด แล้วก็ช่วยขายให้เขา แต่ผมไม่เก็บงานใด ๆ ให้ทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่เก็บงานใด ๆ ให้ทั้งสิ้น เหตุผลทำไมถึงไม่เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับ ช่วงนี้คนชงรถหรือคนสปารถคิวเยอะนะครับ แล้วก็รถรอสปาเยอะนะครับ แต่เราโดยรวมแล้วมันไม่น่าเกลียดนะครับผม รถบอดี้สวยไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนนะครับผมรับประกันนะครับผมนะฮะหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับน็อตฝาหน้าน็อตฝาท้ายไม่เคยแกะ สีเทาเมทัลลิกเดิมจากโรงงานนะครับ สีมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับผมและรถคันนี้ service ที่ศูนย์บริการทุกระยะ ไม่เคยผ่านอู่ด้านนอกแต่อย่างใด ช่าง Honda ตรวจสอบตั้งแต่กิโลเมตรแรกยันปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราไปลบหลู่เขาไม่ได้เพราะว่าช่าง Honda ยังไงเขาซ่อม Honda เขามาตรฐานอยู่แล้วนะครับรถโดยรวมพร้อมใช้งานช่วงล่างนิ่มเงียบเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นฉ่ำนะครับพวกคิ้วต่างๆพวกนี้ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับและที่สำคัญคันนี้นะครับได้ดิสเบรก4ล้อยางเป็นยี่ห้อ Bridgestone ปี 23 ทั้ง 4 เส้นนะครับเปลี่ยนในศูนย์นะครับยางก็ยังเปลี่ยนในศูนย์นะครับยางชุดนี้ต้องมี 20,000 กว่าบาทนะครับพี่ยังเอาไปใช้งานได้อีกหลายปีหรือหลายหมื่นโลเลยนะครับ 3-4 ปีสบายๆโดยที่พี่ไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับสีสันเงาฉ่ำทั้งคันมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับราคาเบาๆแสนต้นๆเท่านั้น มีข้อด้อยอะไรมีอยู่แล้วครับนิดๆหน่อยๆนะครับความสะอาดความสวยงามภายในไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับเนื่องจากเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับแผงประตูมีคราบสกปรกแน่นอนนะครับเบาะมีคราบสกปรกแน่นอนเราไม่ได้ทำการถอดซักถอดฟอกให้ตามสไตล์ของร้านเราเพราะว่ามันเป็นรถบ้านฝากขายแต่ผมเอามาทำราคาเบาๆให้นะครับผมเอามาทำราคาเบาๆให้นะครับจึงลดค่าถอดซักถอดฟอกไปให้แต่ถ้าใครอยากได้แบบถอดซักถอดฟอกมาคุยกันเพิ่มเติมมานะครับเดี๋ยวเราจัดการทำให้ได้นะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ รถคันนี้เลขไมล์วิ่งมา 320,000 กว่ากิโลแท้ๆนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับเป็นเลขกิโลใหม่ๆแท้ๆนะครับวิทยุเดิมจากโรงงานเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยแก๊สนะครับ ถ้าใครอยากจะให้สวยผมแนะนำนะครับเอาไปหุ้มหนังนะครับสวยแน่นอนนะครับดูแลง่ายรักษาง่ายแน่นอนนะฮะด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายนะครับผมเบาะไม่ฉีกไม่ขาดนะครับแต่ก็มีรอยเลอะตามการใช้งานทั่วไปนะครับนะฮะมีรอยเลอะตามการใช้งานทั่วไปเพราะว่ามันเป็นสีเบจและรถมันอายุปี 2008 นะครับแต่ถ้าถามว่าถอดซักถอดฟอกออกมารับรองสวยแน่นอนนะครับแต่ถ้าอยากได้นะครับเพิ่มอีกราคาหนึ่งนะครับเพราะว่าคันนี้ผมเน้นขายไวๆเพราะว่าเขาฝากขายแล้วก็เราไม่ได้ เพิ่มต้นทุนอะไรในการถอดซักถอดฟอกถ้าทำไปมันจะเพิ่มต้นทุนพี่ๆบางคนไม่ซีเรียสจะเอาไปถอดซักฟอกเองก็ตามสบายนะครับคันนี้รองรับ E 20 เดิมจากโรงงานนะครับ น้ำมันนะครับเป็นเครื่อง 1.5 กินประมาณ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรด้านหลังกว้างขวางใส่ของได้เยอะซอกเดิมทุกอย่างฝากระโปรงท้ายไม่เคยแกะครับมียันเจาะของหลวงพ่อมาให้ด้วยนะฮะไม่รู้ว่ายันเนี้ยทำให้เขาไม่โดนชนตูดหรือเปล่านะฮะแต่อันเนี้ยน็อตไม่เคยแกะเลยนะครับรถไม่มีชนเลยนะฮะยาแนวเดิมจากโรงงานทุกจุดนะครับหลุมอะไหล่สวยงามไม่มีการเจาะติดแก๊สอุดแก๊สพ่นสีแต่อย่างใดนะครับเดิมๆจากโรงงานทุกอย่างนะครับผม ถือว่าโอเคเลยนะฮะ กุญแจมี เป็นกุญแจแบบนี้มาให้แล้วก็มีรีโมทมาให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ทที่เดียวติดนะครับผมสตาร์ทที่เดียวติดนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับเนี่ยเครื่องเดินนิ่งเรียบมากๆนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับห้องเครื่องนะครับสะอาดสะอ้านดีมีแค่เศษดินเศษฝุ่นเศษไคลตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ ได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญของ Honda ตั้งแต่กิโลเมตรแรกยันปัจจุบันนะครับ นี่นะฮะซึ่งไม่ต้องห่วงนะครับถึงมันจะวิ่งไปหลายหลายกี่กิโลก็ตามนะครับถ้ามันได้ดูแลของ Honda นะครับผมบอกเลยนะครับมันวิ่งได้ทะลุล้านโลแน่นอนนะครับเพราะว่าช่าง Honda ผลิต Honda มาก็มา support Honda อะไหล่ทุกชิ้นของคันนี้เป็นอะไหล่แท้นะครับเป็นอะไหล่แท้ของ Honda ทุกชิ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับภายในถือว่ากว้างขวางตามสไตล์ Honda City นะครับกว้างขวางตามสไตล์ Honda City ส่วนใหญ่นะครับรถรุ่นนี้นะครับราคาผมจะขายอยู่ประมาณแสนกลางๆไปถึงแสนปลายๆนะครับแสนกลางๆไปถึงแสนปลายๆนะครับแต่คันนี้นะครับเราขายในราคาแค่แสนต้นๆเท่านั้นเพื่อให้พี่ๆเอาไปใช้งานนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ถอดซักถอดฟอกให้นะครับเราไม่มีเวลาจึงเอาขายให้ราคาเล้าๆเบาๆไปให้แบบนี้เลยนะครับพ่อค้าที่สนใจเอาไปขายก็มีกำไรนะครับผมพี่ๆลองดูนะครับตัวรถดีนะครับประวัติดีนะครับ book service ต่างๆทุกอย่างอยู่ครบเลยนะฮะ นี่นะฮะ book service ต่างๆทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่นะฮะมีมาให้ครบเลยใครอยากได้รถประวัติดีๆแบบนี้ไปใช้งานก็ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเทเลอร์เห็นคลิปแล้วถูกใจอยากได้รีบจับรีบจองมาดูรถไม่ได้เรามีบริการสไลด์ออนถึงบ้านท่านแค่มัดจำมาหรือบางคนกลัวเรื่องมัดจำไม่ต้องห่วงอยากดูรถไม่เป็นพาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลยเรายินดีให้ท่านตรวจสอบนะครับผมนี่นะฮะว่าขับขี่ดีจริงๆหรือท่านไม่มั่นใจขับคันนี้ไปตรวจสอบที่ศูนย์ Honda ได้เลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันลงในระบบคอมพิวเตอร์อยู่แล้วมี tag ของ Honda ชัดเจนนะครับว่ารถทุกระยะนะครับ Happy Check In by Honda นะครับผมทุกอย่าง Service by Honda นะครับฝากกันไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยเพื่อนๆพี่ๆหารถอยู่นะครับส่งคันนี้ออกไปให้เขาได้เอาไปใช้งานกันโบนัสออกแล้วอยากซื้อรถให้ลูกให้หลานให้คนเข้าคนแก่ขับขี่หาหมอขับเที่ยวปีใหม่ขับกลับบ้านปีใหม่เพื่อเป็นรางวัลปลอบรางวัล ตอบแทนให้กับตัวเองในการเหนื่อยล้ามาทั้งปี คันนี้ก็แนะนำนะครับในราคาแค่แสนต้นๆเท่านั้น คุ้มค่าคุ้มราคากับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่เสียไปแน่นอนนะครับ เรารับเทิร์นเรารับซื้อเรารับแลกเปลี่ยนทุกคันขอเพียงถูกกฎหมายเท่านั้นทุกอย่างมาคุยกันได้นะครับผมหารถดีๆขับขี่ใช้งานรถที่ซื้อไปใช้งานรถมือสองซื้อไปใช้งานไม่ต้องซื้อไปซ่อมต้องซื้อกับ IZE USED CAR ขอบคุณครับ